พี่ต่ายถ่ายรถเกี่ยวหมดเลย
รถเกี่ยว ไหน ก็ตอนนี้นะครับพี่ตายพี่ไก่มาหาลูกค้าอยู่นางรองก็จะเจอน้องแคทอีกคนหนึ่ง <laughs> ก็ที่รถที่จะมีไปนะเจอรถเทรลเลอร์นะก็จะมี ไหนบ้างก็จะมี X Series นะครับแล้วก็จะมีตัว LDA ตัวเตี้ยด้านบนก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander เฮ้ยเป็นตัว cab ใน X Series ด้านบนเป็นตัว cab นะครับ แล้วก็ตัวด้านล่างก็จะเป็นตัว Ultimate MU-X Ultimate แต่ไม่แน่ใจว่าเครื่อง 1,900 หรือเครื่อง 3,000 ข้างหน้าก็จะมี 4 คันข้างหน้าก็จะมีตัว M นะครับตัว M ขาวมุกแล้วก็ LDA บอลเงินและ Spark แล้ว Spark 2 คัน ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ไม่แน่ใจว่าจะไปลงที่ไหนนะข้างหลังก็จะมีตัว Speed กี่คัน 1 2 กี่คันนะพี่ไก่8ไหม
นะครับนี่เลย ใช่
ก็คันนี้8โหลดนะครับ8คัน
นี่ก็เตรียมเทรลเลอร์
นี่อันนี้เราก็จะไป
แต่หัวลากเราก็ต้องส่ง FTR 240
นี่นะครับแล้วรถที่ขนก็ต้องเป็น Isuzu นะครับนี่
เอาแน่แน่นอนครับ
<laughs>
สวยงาม